สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนเน่ก็จะมาแจ้งนะคะว่าทำไมเนเน่เนี่ยไม่ได้อัดคลิปลง YouTube นะคะทุกคนเนเน่นะคะไม่สบายนะคะเป็นไข้นะคะทุกคนเนเน่นะคะวันแรกนะคะที่เนเน่เป็นไข้นะคะทุกคนเนเน่ก็รู้สึกเจ็บคอนะคะเจ็บคอนิดนึงนะคะน้ำมูกแต่น้ำมูกไหลเยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้ววันที่สองนะคะเหมือนอาการมักจะหนักขึ้นนะคะทุกคนเนเน่เจ็บคอมากน้ำมูกก็ยิ่งไหลเยอะนะคะทุกคนวันที่สามนะคะตอนกลางคืนเนเน่ดันมีไข้ขึ้นมานะคะทุกคนไข้สูงมากๆเลยนะคะคุณแม่ก็ต้องเช็ดตัวให้วัดไข้ให้นะคะทุกคน แล้วคุณแม่นะคะก็ต้องให้เนเน่กินยานะคะทุกคน แล้ว วันที่เนเน่นะคะไปหาหมอนะคะทุกคนเนเน่ก็ได้ เนเน่ก็ได้รอคิวนะคะทุกคนแล้วก็ได้เข้าไปในห้องหมอนะคะหมอก็ตรวจวัด ฟังเสียงปอดนะคะทุกคนทุกอย่างปกติหมดค่ะ แล้วหมอก็บอกว่าเนเน่นะคะเป็นไข้หวัดธรรมดานะคะทุกคนซึ่งไม่ต้องแอดมิดนะคะทุกคนเนเน่ก็โล่งอกนะคะทุกคนเพราะว่าไม่อยากโดนให้น้ำเกลือค่ะทุกคนเพราะว่าเนเน่รู้สึกว่ามันน่ากลัวกว่าครั้งที่แล้วนะคะเนเน่เคยนอนแอดมิดที่โรงพยาบาลนะคะทุกคนซึ่งหมอก็ให้ยามานะคะทุกคนมียากินก่อนนอนนะคะแล้วก็มียาหยอดจมูกนะคะแล้วคุณหมอก็บอกว่าต้องล้างจมูกนะคะ ต้องล้างจมูกนะคะทำให้จมูกแบบโล่งๆนะคะทุกคนทำให้เราหายใจได้นะคะทุกคน ซึ่งการเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ย บางครั้งนะคะตัวเราจะร้อนผิดปกตินะคะทุกคนและต้องทำให้เราเช็ดตัวนะคะคุณหมอบอกว่า บางครั้งถ้าเกิดเนเน่ตัวร้อนนะคะเนเน่ก็ต้องให้แม่เช็ดตัวให้นะคะทุกคนและพยายามทำให้ไข้มันลดลงไปนะคะทุกคนแต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดแบบตัวแบบเช็ดตัวแล้วไข้มันยังขึ้นอยู่นะคะแนะนำให้ไปหาหมอเลยนะคะทุกคนแล้วคุณหมอน่าจะให้แอดมิดนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้นะคะเนเน่ก็ยังเป็นอยู่นะคะทุกคน แล้วแบบ คือเนเน่ก็แบบยังหายใจไม่ออกอยู่นะคะทุกคนแล้วเนเน่ก็ต้องทำตามคำของหมอไปนะคะกินยากินข้าวให้ครบนะคะทุกคนต้องล้างจมูกหยอดจมูกนะคะทุกคนตอนนั้นนะคะก็ไม่ได้ไปโรงเรียนหนึ่งอาทิตย์เลยนะคะทุกคนเพราะว่าแบบตัวร้อนมากเนเน่ก็อยากไปมากนะคะเพราะว่าเพื่อนๆนะคะเขาทำกิจกรรมทั้งห้าวันเลยนะคะแถมได้ไปทัศนศึกษาที่เนเน่ก็คิดถึงเพื่อนนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้ปิดเทอมแล้วเนเน่นะคะเป็นโรงเรียนที่ปิดเทอม โรงเรียนสุดท้ายเลยนะคะทุกคน ปิดเทอม สี่สิบห้า กว่าวันนะคะ ทุกคนเกือบ หกสิบ วันนะ เปิดเทอมมาเนเน่ก็จะขึ้นเกรด สี่ แล้วค่ะทุกคน เนเน่จะเป็นพี่ประถมปลายแล้วนะคะทุกคน I'm going to at grade four ค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะก็ลืมอย่าลืม wash your hand นะคะ แล้วก็ใส่แมสบ่อยๆนะคะ ทุกคนถ้าเกิดออกไปข้างนอกนะคะ และอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ออกไปข้างนอกด้วยนะคะทุกคน Live safe. Bye bye.